สวัสดีค่ะเพื่อนๆ August Craft ค่ะ วันนี้นะคะจะมาชวนเพื่อนๆถักซองใส่โทรศัพท์นะคะ หรือว่า phone case นะคะ ลายง่ายๆนะคะ ลายง่ายมากเลยนะคะ มือใหม่สามารถถักตามได้เลยค่ะ ถักไม่ยากเลยนะคะ ใช้เวลาไม่นานด้วยนะคะ
ตาม pattern นี้
นะคะ ขนาดที่ได้ก็คือจะกว้างนะคะ กว้าง 8 เซนนะคะ กว้าง 8 เซน ความสูงนะคะ ความสูงเท่ากับ 16 เซนค่ะ สวัสดีค่ะ August Craft ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาถักซองใส่โทรศัพท์กันนะคะ หรือว่า phone case นะคะ ไหมที่ใช้นะคะจะเป็น cotton soft นะคะ cotton soft ขนาด 4 พาย เข็มที่ใช้นะคะ วันนี้จะใช้ทางด้านเบอร์ 4/0 นะคะ เข็มทองทิวลิปด้านเบอร์ 4/0 นะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ เราจะเริ่มต้นกันด้วยโซ่ 17 โซ่นะคะ ถักโซ่ไป 17 โซ่ค่ะ 17 โซ่นะคะ เพื่อนๆสามารถที่จะถักตามขนาดโทรศัพท์ของเพื่อนๆได้เลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะเราก็จะถักโซ่1นะคะ ขึ้นโซ่1แล้วเราก็จะถัก single crochet ไป1รอบนะคะ การถัก double crochet 1รอบนะคะ โซ่สุดท้ายนะคะ เราจะถัก3ครั้งนะคะใน1โซ่ ถัก3ครั้งนะคะ แล้วเราก็ลงที่หลักถัดไปได้เลยค่ะ ส่วนปลายไหมที่เราเริ่มต้นนั้น เราสามารถถักรวบเก็บไปได้เลยค่ะ โซ่สุดท้ายของด้านที่เริ่มต้นก็เช่นกันนะคะ เราจะถัก3ครั้ง เราถักไปแล้ว1ก็เหลืออีก2นะคะ จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ เลื่อนห่วงนะคะ มาที่หลักแรกนะคะ เราจะถัก single crochet ไปอีก2รอบนะคะ ถักวนไปทั้งหมดเนี่ยค่ะ อีก2รอบนะคะ พอเราถักนะคะ พอเราถักมาได้ครบ3แถวแล้วนะคะ คือเราจะถัก single crochet ค่ะ3แถวนะคะ แถวต่อไปเราก็ขึ้นโซ่1นะคะ แล้วเราก็ลงที่ช่อง เดิมนะคะ ก็คือขึ้นแถวใหม่แล้วก็ทำโซ่1นะคะ แล้วก็ข้ามไป1นะคะ แล้วก็ไปทำ single crochet ในช่องถัดไปนะคะ โซ่1นะคะ แล้วก็ข้าม1ลง ทำ single crochet ในช่องถัดไป ทำแบบนี้อีก1รอบนะคะ ทำโซ่1ข้าม1หลักนะคะ นี่นะคะ จะได้แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ ขึ้นโซ่3นะคะ 1 2 3เราขึ้นโซ่3นะคะ แล้วเราก็จะไปลงตรงช่องที่เราทำเว้นไว้เนี่ยนะคะ ที่ข้ามไว้นะคะ พันหัวเข็มดึงขึ้นมา ปลดไป2ห่วงนะคะ ยังไม่ต้องปลดหมดนะคะ พันหัวเข็มลงไปดึงขึ้นมา ปลดไว้นี่นะคะ เราจะทำ3ครั้งนะคะ แล้วค่อยรวบนะคะ ครบ3แล้วเราก็รวบนะคะ แล้วเราก็ทำโซ่1นะคะ แล้วเราก็ไปลงช่องนี้นะคะ เห็นไหมคะ จะมีตรงนี้คือ single crochet ตรงนี้ที่เราทำโซ่นะคะ 1 2 3นะคะ ทำแบบนี้นะคะ แล้วก็โซ่1 นี่นะคะ เราจะทำลักษณะเดียวกันแบบนี้นะคะ ให้รอบเลยค่ะ พอเราทำมารอบแล้วนะคะ ลักษณะที่ได้ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นลายแบบนี้นะคะ แถวต่อไปเราก็ขึ้น โซ่หนึ่งนะคะ เราขึ้นโซ่หนึ่ง แล้วเราก็ลงที่ช่องเดิมนะคะ ทำ single crochet นะคะ แล้วก็โซ่หนึ่งนะคะ แล้วก็ข้ามไปตรงช่องนี้ค่ะ แล้วเราก็ทำ single crochet นะคะ แล้วก็โซ่หนึ่ง นะคะ แล้วก็ ทำ single crochet นะคะ โซ่หนึ่ง single crochet นะคะ โซ่หนึ่ง ทำไปโดยรอบเหมือนกันค่ะ ก็คือเหมือนกับที่เราเริ่มแถวนี้เลยนะคะ แถวต่อไปเราก็จะทำแบบนี้นะคะ เราก็จะทำขึ้นไปจนกว่าจะได้ขนาดตามที่เพื่อนๆต้องการนะคะ เราก็จะไปยึดกับตรงนี้นะคะ แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะขึ้นโซ่3ขึ้นโซ่3นะคะ 1 2 3นะคะ แล้วเราก็จะไปลงตรงช่องที่เราเว้นว่างไว้เนี่ยนะคะ ที่เราข้ามที่เราทำโซ่1อะค่ะ ก็คือจะตรงกันนะคะ แพทเทิร์นจะตรงกันทุกแถวนะคะ ง่ายมากๆค่ะ เหมาะสำหรับมือใหม่หัดถักนะคะ หรือว่าเพื่อนๆคนที่ถักเป็นแล้วนะคะ ก็จะได้ไอเดียไปทำ เพิ่มนะคะ รับรองค่ะว่าใช้เวลาไม่นาน ถักแบบนี้นะคะ วนรอบไปนะคะ แล้วก็ทำแถวนี้นะคะ ขึ้นไปจนกว่าจะได้ตามขนาดเท่าที่ต้องการเลยนะคะ นี่นะคะ เราถักไปพอเราถักไปได้ขนาดแล้วนะคะ เราวัดดูนะ พอได้ขนาดแล้วนะคะ นี่นะคะ พอได้ขนาดเท่าที่เราต้องการแล้วนะคะ เราก็จะถัก single crochet นะคะ ไป2แถวนะคะ ถัก single crochet ไป2รอบค่ะ พอครบ2รอบแล้วนะคะ เราก็ตัดไหมค่ะ แล้วก็เก็บปลายไหมให้เรียบร้อยได้เลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับซองใส่โทรศัพท์นะคะ หรือ phone case นะคะ ลายไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ง่ายมากนะคะ เพื่อนๆสามารถถักตามได้เลยนะคะ ถักตามขนาดที่โทรศัพท์ของเพื่อนๆเลยนะคะ ว่ากว้างเท่าไหร่หรือว่าสูงเท่าไหร่นะคะ ลายตามนี้เลยนะคะ หวังว่าเพื่อนๆคงจะถักตามกันได้นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ยังไงรบกวนกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ยังไงแล้วนะคะจะลงคลิปให้ดูกันบ่อยๆเป็นประจำนะคะสำหรับวันนี้นะคะไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ